ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเรื่องนี้มีการวางแผนไว้ก่อนหรือเปล่า นะครับ นะแล้วผมก็ต้องเรียกว่า คือความจริงแล้วตัวผู้กล่าวหาเนี่ยนะเขาถูกดำเนินคดีกับผมนะที่ผ่านมาก็เขาไม่ได้ ติดต่อผมมาปีกว่าแล้วนะแต่ผมก็ทราบรายละเอียดว่าเขาเนี่ยมีสาเหตุโกรธเคืองผมมากนะตั้งแต่เรื่อง คุณพ่อเขาอะไรต่างๆนะครับนะที่คุณพ่อเขา ตำหนิต่อว่าติเตียนแล้วเขาก็ไม่พอใจผม ในเรื่องโกรธเคืองผมอย่างรุนแรงนะมีการโทรมา ต่อว่าผมอะไรต่างๆนะผ่านลูกน้องผมนะครับนะว่าผมไปไลฟ์สดนะไอ้เรื่องความสัมพันธ์กับมินนี่อะไรต่างๆทำให้กระทบต่อครอบครัวเขา นะซึ่งผมก็ต้องเรียนตรงว่า คำให้การของเขาเนี่ยเขาก็ให้การอยู่แล้วนะครับผมก็ ต้องพูดความจริงให้สังคมฟังแค่นั้นเองนะประเด็นนี้ทำให้เขาโกรธเคืองผมมาก นะ ผมก็เชื่อว่าอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับนะสอง ผมก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยนะครับนะที่ถูกออกราชการไปแล้วก็อยากกลับรับราชการหมด นะ นะครับเพราะถูกออกไป2 ปีกว่ารวมถึงผมด้วย นะครับผมเนี่ยนะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ลูกน้องไปทำกันเองอ้าวโดนไปถึงผมด้วยอ้าวไม่เป็นไรเราก็ต่อสู้คดีไปแต่ในเมื่อเกิดกับตลปัดแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ต้องแสดงความสุดใจไปนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะอันไหนเป็นความจริงก็เป็นความจริงอันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวผู้กล่าวหาเองเนี่ยนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคดีของเขาก็อยู่ที่ปปช.เหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เหตุการณ์เนี่ย เรื่องทองเนี่ยนะครับนะตั้งแต่ปี67แล้ว ทำไมเพิ่งมา กล่าวหาตอนนี้ นะผมก็ตั้งสังเกตว่า น้องๆเหล่านี้ไปหลงผิดอะไรหรือเปล่านะครับไปเชื่อคำใครเขาหรือเปล่า นะว่าจะให้กลับรับราชการหรือเปล่า นะครับนะผมก็ต้องเรียกว่า วันนี้ก็ต้องฝากบอกน้องๆเหล่านี้ว่านะผมเนี่ยไม่ได้โกรธเคืองนะ แต่ว่าถ้าน้องๆเหล่านี้ไปหลงทางไปเชื่อใครเขาโดยที่ไม่ตั้งอยู่บนหลักกฎหมาย ระวังจะถูกหลอกนะครับนะ ส่วนจะไปแฉอะไรผมได้ตามสบายนะผมก็สู้ตามกระบวนการ นะครับนะแต่วันนี้ เราก็เข้าใจว่าเป็นลูกน้องเราเองนะครับนะแล้วไปทำแบบนี้ทั้งที่ก็อุ้มชูดูแลเลี้ยงดูกันมานะครับนะแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับนะแต่ว่าพอไปทำแบบนี้ถามว่าเราเสียใจไหมก็เสียใจนะแต่ว่าก็ไม่ตำหนิเพราะเข้าใจทุกว่าทุกคนต้องเอาตัวรอดนะครับนะแต่ว่าการเอาตัวรอดเนี่ยมันไม่ควรจะทำแบบนี้นะครับเพราะว่า วันนี้ถามว่า น้องๆเหล่านี้มั่นใจหรือว่าเราจะได้กลับรับราชการโดยการทำแบบนี้ แล้วมั่นใจหรือว่าจะไม่ถูกทิ้งระหว่างทาง แล้วมั่นใจหรือว่าจะไม่ถูกใครใช้เป็นเครื่องมือ นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าผมก็ต้องสู้ด้วยความบริสุทธิ์ นะครับนะก็ไม่มีประเด็นอื่นนะครับวันนี้ก็มาเอาข้อมูลมาให้กับพนักงานสอบสวนว่า หากพนักงานสอบสวน นะไม่มีการดำเนินการ แจ้งข้อกล่าวหากับผู้กล่าวหาผมนะครับนะก็น่าจะเป็นการกระทำที่อาจจะไม่ ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับผมก็ตั้งประเด็นไว้อย่างนี้นะฮะวันนี้ก็จึงเอาข้อมูลมาให้นะครับนะส่วนวันนี้ก็ทราบแล้วว่า มีทนายท่านเอกวิทย์มาแจ้งความที่กองปราบอยู่ตึกข้างๆกันนะครับก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบประเด็นนะฮะครับนะของผมก็มีแค่นี้ในวันนี้นะครับ
พี่โจ๊กครับในตัวทอง246 บาทครับพี่โจ๊กรู้ก่อนหน้านี้ไหมครับก่อนที่เขาจะไปส่งมอบกันนะครับ
ผมไม่รู้เรื่องจริงนะเรื่องนี้ผมต้องเรียนตรงว่า ผมไม่ทราบเลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ช่วยเหลือน้องๆเขาต่อสู้คดีมาตลอดนะครับก็ปีกว่าก็2 ปีแล้วนะครับก็ ค่าทนายอะไรก็จัดการให้หมดนะครับโดยที่ไม่ให้ใครต้องมาจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับนะแต่ว่าก็ไม่ทราบว่า ไปหลงเชื่อคำใครนะครับนะเพราะว่า ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้ในการกระทำแบบนี้มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นเงื่อนไขซึ่งสังคมก็คงจะรับรู้นะครับนะเพราะนั้นอะไรต่างๆวันนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ ก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับนะเพราะทุกคนก็อยากกลับรับราชการนะครับ
แสดงว่าลูกน้องไปทำกันเองแล้วก็ มาโยนให้พี่โจ๊กไม่ใช่
เรื่องอะไรนะ
เรื่องทองลูกน้องไปทำกันเองถูกไหมครับ
ผมไม่ทราบว่าเขาทำเองหรือไม่ทำเองเลยเพราะผมไม่รู้เรื่องจริงเรื่องนี้นะครับนะแล้วก็ ผมก็ไม่ ได้ไปทำไม่ได้ไปรับรู้อะไรทั้งสิ้นนี้อันนี้บอกตรงนะครับก็ยังงงอยู่ผมก็ต้องเรียนตรงว่าเดี๋ยวความจริงมันจะออกมาเองมันก็จะเหมือนเรื่องอะไรครับเรื่องที่ภรรยาผมไปลักทองนะครับสุดท้ายพนักงานสอบสวนก็สั่งไม่ฟ้องอัยการก็สั่งไม่ฟ้องนะเรื่องข้อสอบจุฬานะครับเห็นไหมครับ สุดท้ายก็ออกมาเป็นคนละเรื่องกันนะครับมันก็จะเหมือนเรื่องเดิมนะครับเพราะวันนี้ผมก็ทราบว่าขบวนการเหล่านี้นะครับเห็นว่าคดีผมยุติไปชั้นแล้วนะในเรื่องของมินนี่นะครับนะยุติในเบื้องต้นนะ ก็อาจจะเอาคดีใหม่มานะก็เมนหลักอันเดียวคือเพื่อไม่อยากให้ผมได้กลับรับราชการนะไม่มีอะไรหรอกนะครับนะความจริงแล้ว ไอ้อย่างเงี้ยก็ถือว่าทำมันเกินไปนะครับนะ
หลายฝ่ายมองว่าลูกน้องคนสนิทพี่โจ๊กพลิกบทมาล้มพี่โจ๊กเองมีความกังวลไหมครับ
คือไม่ได้มีความกังวลอะไรแต่แค่เสียใจว่าเอ๊ะทำไมไปทำแบบนี้เพราะเราก็เลี้ยงดูเข้ามาคือในวงการตำรวจเขาทราบว่าผมเนี่ยเป็นคนดูแลลูกน้องดีนะครับแล้วก็สนับสนุนเข้ามาจนเติบใหญ่นะแต่งตั้งต่างๆเข้ามานะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ทุ่มเทให้เยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ทราบว่าทำไมไปทำแบบนี้นะครับนะแล้วลูกน้องหลายๆคนก็ผิดหวังนะครับเอ๊ะว่าทำไมอยู่ไปทำแบบนี้แต่เราเข้าใจได้ว่าการทำแบบนี้ก็ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดในเวลานี้นะครับนะ
โจ๊กมีข้อสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาถึงต้องหันมา อยู่มาโจมตีที่แทน
ก็ผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะแต่ว่าไม่ได้ไปเชื่อทั้งหมดนะว่าก็มีประเด็นเดียวนะครับก็คืออยากการกลับรับราชการ น่าเป็นเงื่อนไขเพราะไม่มีเงื่อนไขอื่นน่ะเพราะมันตั้งปีกว่าแล้วอ่ะนะครับ2 ปีนะ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากกลับรับราชการตำรวจอ่ะผมเข้าใจได้นะครับนะ
เรื่องหนึ่งที่สน.บุพารามครับมีพยานปากสำคัญตอนนี้ที่เป็นผู้ต้องหา
บุพารามผมแค่ทราบเมื่อเช้านะจากทนายของท่านนะครับว่า มีการเอา ตัว ผู้ถูกกล่าวหาคนไปแจ้งแต่ว่ารายละเอียดผมไม่ทราบต้องสอบถามทนายท่านอีกทีนึงตอนนี้ทราบว่าอยู่ที่บุพารามนะ นะ โอเคครับนะ
ครับผมขอเพิ่มเติมนิดได้ไหมครับ
โอเคไหม เพิ่มเติม
นะครับว่าฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้มีการพิสูจน์นะครับเพราะฉะนั้นจะมีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงยังไม่ทราบถูกไหมครับเป็นแค่การคำกล่าวหาของผู้กล่าวหา นะครับส่วนของจะมีเหตุการณ์ข้อจริงเป็นแบบไหนเนี่ยขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับอย่าเพิ่งรีบสรุปนะครับว่าทองตรงนั้นมันมีหรือไม่มีแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตรวจสอบข่าวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคไหมโอเคใส่ไง
ยกเดียว
อะไร
ที่บุพารามมันติดต่อ
อ่ะ
ชื่อ
ทีนี้ติดต่อกับทนายชื่อจิ้งที่วิ่งตัวครับ
ชื่อสัญญาพัชระ
ต้องแบบ
อันนี้ดูคดี
เพราะนี่มันตัวสำคัญนะ
ทองอ๋อ
081 751
เอาไปก็ได้แต่ว่าอันนี้
3060
เดี๋ยวจดดีกว่าเพราะนี่เป็นนามบัตรเก่า
3060
มันไม่ดีเพราะว่าพี่เป็นนามบัตรตอนพี่เป็นอุปนายก
ทนายจิ้ง
สัญญาอะไรคะ
สัญญาพัชระสามเอาเดี๋ยวเขียนก็ได้เขียนทนายหมีก็ได้ครับ
ครับชื่อจิ้งเดี๋ยวจะให้นักข่าวเขาโทรหานะถ้าที่รอโรงพักถ้าเสร็จแล้วก็รอโรงพักนิดหนึ่งนะ
อ๋อชื่อจริงใช่ไหม พัชระ สามารถนะ แต่เขียนเป็นสามารถลดกัน
เอามาแล้วมีความสุขมาแล้วนะโอเคก็ให้สัมภาษณ์จะเลยนะอย่างนั้นนะโอเคครับครับ
081-847-6208
ไปแล้วจบแล้ว
ครับ
นะโอเคนะโอเคน้องโอเคครับ
ดูคดี
มา
น่าจะเกือบทุกเรื่อง
แต่พี่เครื่องบนก่อน
ตอนนี้
เท่านี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณ